สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 มีนาคม 2566 นะครับ เราอยู่กันที่ วัดพระธรรมจาริกแม่แพมนะครับ เดี๋ยวจะมาชม ว่าวัดนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูบรรยากาศหน่อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดนะครับ จากที่ ตรงป้ายนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าประตูวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวชม บรรยากาศ ในวัดสักหน่อยนะครับ ตรงข้ามฝั่งนั้นก็จะมีพระธาตุ อยู่นะครับ ที่เราไปเที่ยววันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ชมภายในวัดแม่แพมก่อนนะครับ จากซุ้มประตูทางเข้าวัดนะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็น ตรงลานของวัดนะครับ ตรงลานวัดนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปชมภายในสัก เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เรามาอยู่ตรง ลานวัดแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์เด็กเล็กนะครับ ก็เป็น มีวิหาร ศาลาแล้วก็วิหารนะครับ ตรงนี้ นั่นจะเป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ด้านนี้จะเป็น ลานวัดนะครับ ที่จอดรถแล้วก็ลานวัดแล้วก็มีกุฏินะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม ทางด้าน วิหารศาลาก่อนนะครับ ตรงด้านนี้ก็จะมีประตู วัดอีกด้านนะครับ ซึ่งอยู่ทาง ด้านทิศใต้ของวัดนะครับ นี่เป็นศาลาที่ศาลาทำบุญนะครับ ก็มีวิหาร มีกุฏิหลังเก่านะครับ ตรงนี้ จากด้านศาลาตรงนี้นะครับ ศาลาที่เรา ไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะครับ ให้ดูข้างนอกเฉยๆเป็นกุฏิเจ้าวาดนะครับ เป็นกุฏิเจ้าวาดแล้วก็ ตรงนี้จะเป็น วิหารนะครับ วิหาร แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นมีป่าแล้วก็มีกุฏินะครับ เดี๋ยว เราจะเข้าไปชมดูนะครับ ไปชมบรรยากาศดูนะครับ จากตรงนั้นเรา มาอยู่ข้างวิหารนะครับ ด้านหลังวิหารก็จะมี เสาสัญญาณโทรศัพท์นะครับ มีอยู่2เครือข่ายนะครับ นี่เป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชม ภายใน ด้านทิศเหนือนะครับ จะมีเป็นป่านะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าศาลานะครับ เดี๋ยวเข้ามาชม ในศาลาสักหน่อยนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เปิดไฟไม่ได้เปิดหน้าต่างนะครับ ให้ดูแบบมืดๆนี่ครับ ไปข้างในก็จะเป็น ก็พอมองเห็นอยู่นะครับ เป็นศาลาทำบุญนะครับ ตรงจุดนี้ เราก็จะมองให้ดู ตรงนี้ครับไม่ได้เข้าไป ให้ดูประมาณนี้นะครับ ไม่ถูกชมบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชม ด้านทิศเหนือของวัดนะครับ เป็น มีป่าอยู่นะครับ ด้านทิศนั้น ตอนนี้เราเข้ามา ชมด้าน หลังส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ได้ชมบรรยากาศครับ บรรยากาศภายใน บริเวณของวัดนะครับ ณ วันนี้เดือนนี้ปีนี้นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ที่เรามาดู ก่อนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไป แล้วต่อไปอาจจะเปลี่ยนนี้ครับ ได้ชมบรรยากาศนะครับ ด้านนี้จะมีเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแล้วก็เป็นโรงครัวแล้วก็มีกุฏินะครับ เดี๋ยวเรา จะไปชมด้าน ในป่านะครับ ในป่า ไปก็วัดนี้ก็มี ก็กว้างพอสมควรนะครับ ก็เนื้อที่น่าจะประมาณนะครับ ประมาณสัก6ไร่น่าจะได้ครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในครับ ด้านนี้นะครับ หลังนี้ก็จะเป็นโรงครัวนะครับ แล้วก็มีกุฏิเป็นห้องแถวอยู่5ห้องนะครับ ด้านหลังก็จะมี ห้องน้ำอีก จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงข้ามฝั่งนั้นก็จะเป็นทุ่งนานะครับ แล้วจะมองเห็น เดี๋ยวไปชมบรรยากาศในป่าดีกว่านะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่เป็นป่านะครับ แล้วก็มีกุฏินะครับจะพาชมบรรยากาศข้างใน ที่จริงวัดนี้ เมื่อก่อนจะเป็นวัดเก่านะครับ มีวัดเก่ามีเป็นวัดร้างนะครับ เดี๋ยวจะมีซากเจดีย์ซากอิฐอยู่นะครับ เดี๋ยว จะให้ไปชมดูนะครับ พอเราเดินเข้ามาอยู่ พักหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้นะครับที่จะเป็นวัดเก่าเป็น ซาก อิฐเก่านะครับ เป็นอิฐเก่าแล้วก็น่าจะมีเป็นเจดีย์เขาปรับที่เป็นเจดีย์เป็นวิหารแบบ ทางเหนือเมื่อก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอิฐเก่านะครับ ที่ว่าเป็นอิฐเก่า น่าจะเป็นซากเจดีย์นะครับ สมัยก่อน แต่ตอนนี้เขาเอาศาลมาตั้งนะครับศาล ตรงนี้เขาก็เลยเอาศาลมาตั้งนะครับ น่าจะเป็น โบสถ์เก่า หรือเจดีย์นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุด วัดเก่า แล้วก็ ด้านนี้จะมีเป็นป่านะครับ มีกุฏิครับไปดู ก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับ ด้านนี้ เดี๋ยวจะเข้าไปชมบรรยากาศด้านกุฏิสักหน่อยนะครับ ก็จากที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ก็ด้านนี้นะครับที่จะมีกุฏิ ก็เป็นกุฏิอยู่ มีอยู่4หลังนะครับ ด้านนี้จะเป็นป่า ตั้ง เป็นด้านทิศเหนือของวัดนะครับ จะมีป่าแล้วก็ที่จริงเขามีกำแพงอะไรล้อมรอบหมดแล้วครับ วัดนี้ นี่เป็นบริเวณด้านหลังนะครับ ซึ่งอยู่ทาง ที่เหนือของวัดนะครับ มีกุฏิอยู่4หลังนะครับ ที่เรียงแถวกัน แล้วก็เป็นป่านะครับ ก็จะเป็นป่า วัดแม่แพมก็เป็นชุมชน ของพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอเวียงแหง เขตของอำเภอเวียงแหงนี้ซึ่งจะมีพี่น้องกะเหรี่ยงอยู่3หมู่บ้านนะครับ จะเป็นบ้านแม่หาดนามนแล้วก็แม่แพมนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น พี่น้องไทยใหญ่พี่น้อง ลิซู พี่น้องลาหูอะไรครับ มีอยู่ หลายชาติพันธุ์เหมือนกันครับ แต่ของพี่น้องกะเหรี่ยงก็จะมีอยู่3หมู่บ้านนี้นะครับ นี่ด้านนี้ก็จะเป็น มีกุฏิที่ว่านะครับ แล้วก็ ยังเป็นป่านะครับด้านนี้ ถ้าจะพูดถึงว่าเป็น ด้านหลังของวัดแต่จริงๆมันอยู่ทางด้านทิศเหนือของวัดนะครับ ซึ่งจะมีกำแพง ล้อมรอบแล้วนะครับ ต้นนี้จะเป็นป่าที่ร่มรื่นอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่มาชม บรรยากาศนะครับ เป็นมีต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่คือที่ วัดแม่แพมตำบลเมืองแหง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ให้ชมประมาณนี้นะครับ ถ้า เป็นช่วงที่ไม่มีงานอะไรก็จะเงียบสงบอยู่นะครับ ใครที่มีโอกาสผ่านมาแถวนี้ก็ลอง มาแวะมาชมมาทำบุญได้นะครับ วัดแม่แพม